วันนี้จะนำเสนอวิธีผสมเกสรดอกแคคตัสนะคะ ดอกนี้ เป็นดอกสมบูรณ์เพศนะคะ มีทั้งเกสรตัวผู้และตัวเมีย เกสรตัวผู้ก็คือผงเหลืองๆ ผงเหลืองๆข้างๆนี่นะคะ เกสรตัวเมียก็คือ มีอันเดียวคือตรงกลางนะคะ จะมีมือเหนียวเหนียวนะคะนี่เราก็จะใช้ครีมหรือมือก็ได้นะคะ หยิบผงละอองเกสรตัวผู้นะคะ ไปใส่บนยอดเกสรตัวเมีย เริ่มเลยนะคะ อันนี้นะคะผง ผงเกสรตัวผู้นะคะ เป็นผงผง หรือใช้พู่กันแตะก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ยอดเกสรตัวเมียอย่างนี้นะคะ หยิบผงนี่ผงนะคะ แตะช่วยแมลงนะคะ บางทีแมลงก็มาผสมพันธุ์ อันนี้เรียกว่าช่วย ละอองเกสรตัวเมียจะมีน้ำเหนียวเหนียวอยู่ที่ปลายนะคะ มันจะเกาะผงนี้ ก็ผสมพันธุ์กันเรียบร้อยนะคะ การผสมถ้าสำเร็จ ก็จะเกิดฝักนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะผสมข้ามดอก หรือข้ามต้นนะคะ เช่นดอกนี้บานสองดอก เราก็จะนำเกสรตัวผู้จากดอกหนึ่งไปใส่เกสรตัวเมียอีกดอกหนึ่งนะคะ แต่นี่บานดอกเดียวไม่พร้อมกัน ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่เกสรตัวผู้ทำแบบนี้นะคะ แต่ถ้ามันติดฝักนะคะ ถ้าไม่ติดดอกก็จะแห้งเหี่ยวโรยไป แต่ถ้าติดมันก็จะเกิดเป็นฝักแบบต้นเมโลนี้นะคะ เมโลนี้ถือว่าติดฝักนะคะ นี่ฝักนี้ข้างในก็จะมีเมล็ดนะคะ เอาไปกรีดล้างน้ำ เอาเมือกออก แล้วก็ผึ่งลมผึ่งแดดไว้สักหกเจ็ดวันแล้วก็ไปปลูกได้นะคะ อันนี้ฝักของเมโลนะคะ เสียบไว้ให้ชมสวยงาม นี่ฝักแห้งแล้วนะคะ นี่ฝักแห้งแล้ว อ่า ผิด อันนี้ฝักสด เสียบไว้ สวยไหมคะ อันนี้ฝักแห้งนะคะ ข้างในก็จะมีเมล็ด เมล็ดแห้งนะคะ เมล็ดอย่างนี้นะคะ เราจะเอาโรยไว้ข้างต้นก็ได้ จะได้ขึ้นนะคะ ก็ได้ หรือจะไปเพาะตะหากก็ได้นะคะ ให้ดูเมล็ดที่ขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นที่ขึ้น เมล็ดร่วงข้างต้นและขึ้นนะคะ เต็มไปหมดเลย เห็นไหมคะเนี่ย ถ้ามันรดน้ำก็จะยังอยู่นะคะ แล้วพอใหญ่แบบนี้ก็ขยายเอาไปใส่กระถางได้นะคะ ขอจบคลิปการผสมเกสรดอกแคคตัส แต่เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย